สวัสดีบ้า
เต้นตรงผมมาเลย
ว่าชิวชีสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อยู่กับ Gibpuri นะคะ แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่ Dream World นั่นเองว้าว
แค่ ปึ้งเลย
Dream World นั่นเองค่ะ
จิ้มทีนี่ตาบอด
เย้พวกเรา
น่ากลัวจังนะ
กิ๊บมากับเพื่อนๆนะคะ แต่ละคนก็ถือกล้องถ่ายรายการของตัวเองกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวครูก็ถ่าย
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปใน Dream World กันค่ะ
พูดง่ายๆพูดง่ายๆหลายช่องกันเลย
อะไรโซล่า ใช่แล้วถ่ายกันหลายช่องเลยค่ะ โอเคเราไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าไปไปเนี่ยกิ๊บซื้อเป็นแบบ399ที่ใช้ฝาแลก3ฝาแลกซื้อส่วนลดที่นี่นะคะ ไอ้ยา โอเคเข้ามาแล้วผ่านด่านเข้ามาแล้วค่ะ ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
เข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน
เย้
เอียงหน่อยนะฮะ
ไม่พีคตอนที่ไปเกาหลีหรือเปล่า
ดูไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยว
โอเคตอนนี้เรา
เฮ้ยฝากถือหน่อยน้องพี่ทำให้เร็ว
เดี๋ยวทุกคนดูดีๆ
ออกมานะครับ
ถ่ายมากถ่ายมาก
ยังเหมือนจริง
ถ่ายกันกี่ซ้ำกี่ซ้อนคะสวัสดีค่ะที่รัก
เดี๋ยว
ที่รัก
มาละ
เฮ้ยคุณลุงยิ้มด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะที่รักอ่านอะไรอยู่คะ
ไปเดิน
เอานี่โทนี่ทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปคะเนี่ย
เดี๋ยว
โอ
ฮัลโห้ลโทนี่ทำไมไม่ตอบ
ไฟผมย้ายปากมาอยู่นี้เลยเหรอเนี่ย
เนี่ยเขาก็ไม่โกน
เฮ้ยเราต้องทำสัญลักษณ์ให้เขา
น่าเกลียดมาก คุณเธอแล้วมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรก็ไม่รู้มา
นี่นะคะ
มาลงกัน
ปุริได้ฝากรักเอาไว้
คุณดูร้อนไหมครับ โอ้ ร้อนแม่กัน
รักเอาไว้
คุณเหงื่อดูก็พอแล้ว
ดีค่ะ
คุณลุงซูมใช่ไหมซูมให้ดูนะ
ค่ะน้องไม้น้องไม้อยากมีบ้างไหมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ
สวัสดีพวกสบายดีเปล่า
เดี๋ยวจะพ้นจากตรงนี้ยังคุณครูเกใส่มันไหมเกใส่มันไหม
เดี๋ยวว่าเราจะพ้นเดี๋ยวจะถ่ายลงไปอีกนานไหม
อ้าวแล้วใครลบลิปสติกลบทำไม
นั่
อ้าว
นผู้ลบไปแล้ว
ลุงไม่ลุง
ใครลบวะ
นั่น
โหดร้ายที่สุดไปเราเข้าไปหา
เราเดินทางไปต่อครับ
เดินทางเดินเล่นกันต่อดีกว่านะคะ
พอแล้วเป็นไงบ้างเพื่อน
ของเล่น
เฮ้ย กระดมไม่ใช่
ใจเย็น
คนอื่นด้วย
ไม่โคตรเสียงดังเลย
ไม่ตูอายนึกว่ากันอะไรสักอย่างมาโถเอ้ย
เล่นอะไรกันวะ อ้าวคุณครู ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังจะขึ้น cable car กันนั่นเองตอนนี้แก๊งแรกนะคะน้องไมค์เกสนิวคุงคุณครูนะคะขึ้นไปแล้วว้า
มันไม่ได้เสียวขนาดนั้นมันแค่กระเช้า
มันกระชากไงแล้วว่ามันเหวี่ยงกว่าของเกาหลีนะคะของเกาหลีนี่จะนิ่มมากเห็นไหมจะห้อยขา
ของไทยไม่มีความนิ่มนวล
ของไทยนี่วืดวืดมึงไปใส่หัวไปอะไรเงี้ย โอ้โหดูวิวข้างนอกค่ะ
อันนี้คือวิธีการรีวิวที่ทำให้ ทุกคนอยากมาดูมามากเลย
ประมาณว่าพอ
ทางซ้ายนี่อะไรครับ
ทางซ้ายอะไร
ข้าวหรือเปล่า
ตรงนี้ไม่
มาข้าวมาข้าว
นั่นอะไรมีนกเป็ดน้ำอยู่
อ๋ออาจจะเป็นธรรมชาตินะฮะ
ตัวหนึ่ง นี่มันแค่ครึ่งทางเลย
โอเคค่ะลงเลย
วนกลับเลยนะ
ลงค่ะลงค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมเยอะให้วนกลับอ่ะ ไม่ได้พามาส่งเดี๋ยวพา
ไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอไม่ลงไม่ลง
อ้าว
ทำไมไม่ลงอ่ะ เอาบ๊ายบาย
อ้าว
อะไรวะ
What
เอาแล้วครับตอนนี้ทุกคนอยู่ในความมึนงงครับว่าทำไมมัน
แล้วทำไมเขาไม่ลงคะน่ะ
เอาง่ายๆก็คือมันมาชมวิว
เอามาชมให้มันมีอะไรบ้าง อันนี้เราพอเล่นได้อยู่
คือรถไฟเหาะเด็กครับซึ่งตอนนี้ไม่มี
แล้วหนูลงบทเลยนะ
ใครมานั่งเลย
อายองตื่นเต้นขาสั่นมาเลยค่ะ
ตรงๆเลย ตรงๆเลยนั่งมาทำไม
โอเคค่ะไปแล้วนะคะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ตูดไหลเลยตูดไหลตูดไหล
ไหวไหม
รู้สึกว่าข้าวขาหมูที่กินไปเมื่อกี้จะออกมาแหละ
คุณเธอถือหน่อย กาก
โอเคค่ะตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในบ้านยักษ์กันค่ะเย้ นี่รู้สึกเข้ามาในนี้รู้สึกไม่อยากออกไปเลยอ่ะ
ใช่เพราะแอร์เย็น
ในนี้มีแอร์ค่ะซึ่งเราอยู่ข้างนอกเราร้อนกันมากเราอยู่ในนี้แล้วเย็นมากเลยค่ะ
ดูไก่ไปตากแอร์แล้ว
เจ๊ทำอะไร มีโจรขโมย ขโมยใครจะทำไม อ่อนแอมากค่ะนี่นะคะจะเห็นว่านี่ไม่ใช่รองเท้านะคะเห็นมันหน้าตาเหมือนรองเท้าแต่มันไม่ใช่รองเท้านะคะมันคือชักโครกค่ะน้องไม้ทำตามพี่ได้เลย นี่อ่ะเสร็จแล้วเราก็ก้มลง แล้วเราก็เบ่ง
แย่มาก เอามีคูณสามมีคูณสาม
เนี่ยหลังจากที่ ทำการทำสิ่งอัปมงคลในคลิปของคนอื่นเสร็จก็ทำในคลิปตัวเองบ้าง
ไม่ฮะเขาจะแปะป้ายไว้ด้านหน้าห้ามคนผู้นี้
เดี๋ ยวเมื่อกี้นี้เห็นมีแอบถ่ายด้านหลัง
การฉี่ร่วมสาบานการฉี่ร่วมสาบาน
ฉี่รู้กลับบ้านเฉยเลย
ยังไงกับห้องน้ำอันนี้คะพี่เกส ร่วมสาบานแล้วเดี๋ยวก็กินฉี่
เดี๋ยว
จะไปกินฉี่ทำไมคะ
ครับ
ร่วมสาบานต้องกรีดเลือดแล้วเราก็เทน้ำ อ๋อเรากินใช่ไหม อันนี้เราฉี่เสร็จ อ่ะลองน้ำเอาไปกินค่ะ
เอาจริงเอาจังนะ
อ่ะ ดีค่ะดี
ทุกท่านครับผมอยากจะพูดอย่างหนึ่งครับคือไอ้วัวตัวนี้เนี่ย
ไงวัวตัวนี้
ดูนะพวกเขากำลังทำอะไรกันก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
คุณจิ๊บ
เดี๋ยวนั่นไม่ใช่เรา นั่นไม่ใช่เราเราไม่ผอมขนาดนี้
หอมแห้งขนาดนี้
โอ้โหในที่สุด
ผมบอกจะลดความอ้วนแล้วเถอะพี่กิฟต์
เดี๋ยว
ทำไมลดขนาดนี้
ในที่สุด
ไม่ใช่เรา
ความฝันก็เป็นจริง
ความอ้วน แต่ความฝันเป็นจริงแล้วพี่กิฟต์
โอ้
ไม่ใช่
หอมมาก
เนี่ย
น่าเกลียด
หายหมดเลย
นมก็ถ่ายไปแม่งน่าเกลียดมาก
เนี่ยดูดิรอยยิ้มอันแสนสดใส
โอ้โหสงสัยบ้าบอ
จ้องเข้าไปในตา
ไปคนเริ่มเยอะแล้วไปเถอะไปเถอะ
ไอ
เอาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปเข้าบ้านผีสิงกัน เย้ ไปค่ะ
ร้อน
เย้ เงียบเลยอะไรหรอ
นี่
อ๋อเปล่า รู้สึกว่ากล้องมันเยอะมาก หลายกล้องหลายมาข่าวหลายคนด้วยกัน
เข้าไปสู่บ้านผีสิงครับผม
อยาก
ในการล่าท้าผีกับแก๊งอาจจะอะและ
ใช่แล้วค่ะมาถึงอะไรก็ด่าค่ะ
ของเพื่อน
นี่ครับอาจารย์อาควร
อันนี้คือคุณกิฟต์
สว่างมาก
น้องไม้
เนี่ยครับ
อันนี้คือคุณกิฟต์น้องไม้คุณโซล่าคุณครูดิคุง
เขาคนตุด
เดี๋ยว
คนตุด
อุ้ย โอ้ เราต้องไปทางไหนอะ ขึ้นละมั้ง ขึ้น
โอ้โห
โอ้
ความแดงครับ
อุ้ยเขาดีขึ้นอ่ะเขาทำดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะ เออเขาทำสวยขึ้น
เฮ้ยคุณเธอมันก็สู้ที่เกาหลีไม่ได้เท้ายื่นออกมา
เขากรีดอะไรกันวะ
กินอะไรไม่รู้ ไม่เจอ เราหาผีไม่เจอ ข้างหลังนี่กินกันเยอะมากแล้วเราจะ
มีลมมาเป่าหัวกี้ค่ะ เฮ้ย กระโปรง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายครับผมกินมันหมูตาย โอ้โหเขาตกลงมาเสียดายกับพวกเราด้วย
เดินช้าหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องกลัวนะหนูจะหานะอาจจะสาว
เสียงกรีดร้องนี่โหยหวนมากเลย
โอ้โหน่ากลัวด้วย โอ้มีเสียงหมาหอนด้วยครับ เสียงหมาหอนนะครับผม
โอ้โห โอ้โห
อะไร
โอ้โห
มีพระด้วย มัน ดังมาก เรียนหน้าด้วย
อันนี้นี่หลอน
อันนี้เรา จะบอกว่าเย็นมากผมชอบความเย็นที่โอ้
เฮ้ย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 
ผีห้อยหัว อย่ากวนนะครับผมผีห้อยหัว อย่ากวนนะ
เฮ้ย
ไม่กวน
ออกมาแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง
เย็นดีครับเย็นมากเลย บอกเลยสุดยอดมากเลยครับเสียงเด็กกรี๊ดเต็มหู
คุณหวังคุณหวัง
เนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นเยอะแล้วนะนี่ขนาดดีขึ้นแล้วนะ ถือว่าทำดีขึ้นเยอะเลยค่ะ มาเราไปหาพี่เก๊กันดีกว่านะคะถือว่าคะแนน บ้านผีสิงดีขึ้นเยอะเนาะ ไปคือเล่นกันต่อไปกันเลยดีกว่าปะ
แต่ที่ต้องปรับปรุงนะฮะคือเสียงเด็กกรี๊ด
แต่ว่าเขาน่าจะปล่อยทยอยให้ห่างๆกันหน่อยจริงๆเพราะคนข้างหน้าไม่ค่อยเดินคนข้างหลังเลยตามทันนั่นแหละ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปต่อขึ้นเล่นกันต่อไปกันเลยโย่ตอนนี้นะคะพี่จิ๊บกำลังจะเล่นเกมปาโฟงจริงๆคือพี่ไม่ได้เล่นหรอกแต่พี่นกก็เล่นนะคะโอเคเรามาดูพี่นกเล่นกันดีกว่า เท่าไหร่อะไรยังไงคะ
57 ลูก
50 บาท 7 ลูกนั่นเองนะคะ
ลองใหม่ลองใหม่ลูก
สองแล้ว พี่นกว่าวแล้ว
ถูกไหม
สาม
ปลากระป๋อง
เพาะแห้วแล้วเนี่ย
เอาลูกโป่งก็ได้นะ20 บาท3ลูกดอกอ่ะปลาแตกหมดก็ได้ตุ๊กตาตัว
พี่นกกากอ่ะ
เอาแล้วเห็นไหม
พี่นกรู้สึกยังไงที่แห้วคะ
เอาลูกโป่ง 20 บาทเองนะ
มันไม่ได้แห้วมันเด้งจากลูกโป่งเลย
มันไม่ได้อะไรนะคะอันนี้
มันเด้งจากลูกโป่งเลย
มันไม่ได้อะไรนะคะอันนี้
ขาดลูกหนึ่ง
แย่
งอน
อ่อนแอ100ค่ะ นี่เป็นนี่สวิงช้อนเป็ดค่ะให้โซล่าจับหนึ่งอันไง
ใช่
โซล่ามาจับหนึ่งอันให้หน่อย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
มาจับ
นี่ค่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าใครจะดวงดีกว่ากัน
ตัว
ดูความสามารถผม
ขอเวลาดื่มน้ำแบบ
อันนี้ของพี่นกนะคะ
ได้แล้วตัวหนึ่งของพี่เก๊ไป
พี่นกไว้ลองดูเลย
ก็ได้
ของพี่กิฟต์เอาเป็น
เปิดก่อนแล้วกัน เปิดดิ
พี่กิฟต์
แล้วคุณกิ๊บยัง
ได้ไข่
เราก่อนนะ
เอาสละอะไร พี่กิฟต์อยากได้สีชมพูแต่สีแดงก็สวยดีค่ะ
ชมพูแดง
อันนี้แล้วกัน
ไข่
ไข่นั่นไงศูนย์ คนละใบเลยนะคะ ไข่คนละใบ
หน้าตาเหมือนกันหมดนะเหมือนกัน
เรามีไข่กันคนละใบเอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่นกก็จะมาเล่น ปลากระป๋อง
ปลาป๋อง
ปลากระป๋องค่ะ
กินอร่อยเลยอ่ะ มันจะล้มหรือเปล่า
ดึงขาด้านล่างเอาไว้นะครับปลายแรงนะครับ ปึ๊บโอ้โห
พี่นกอะไรยังไม่โดนอะไรเลยอ่ะ
คนปลาเป็นแต่ลูกดอก
เดี๋ยวหลบให้
ปึ๊บโอ้โห
พี่นก
สุดท้ายเนาะ
เก่งมากเลย
ปึ๊บโอ้โหกระเป๋าเกลียวดีมากเลยครับเก็บไม่ได้นะครับ
อะไรของเธอเนี่ย ตอนนี้นะคะกิฟอยู่กับเครื่องเล่น Crazy Bus นั่นเองนะคะ
ไม่รู้ว่าคำว่า crazy แปลว่า
เนี่ย ชื่อภาษาไทยคือ
หรือว่ารถเมล์บ้า รถเมล์บ้านะคะ
ในขวัญ
ไม่ชื่อภาษาไทย
รถเมล์น้องขวัญ รถเมล์เคนเคซี่ค่ะ
ชื่อภาษาไทยของนี่รถเนี้ยคือรถเวหา
กลัวกิฟไม่รู้ไม่เคยนั่งนะคะกิฟไม่รู้เกสหลอกกิฟมาขึ้นหรือเปล่านะ ชิวๆยังไงพี่จะไม่ชิวเอง
โอ้
เย็นๆเหรอ
ชิวชิว
เย็นๆถ้าระดับนี้ก็พอได้อยู่
เย็นสบายสบายครับชิวชิวชิว
มันจะเริ่มเร็วขึ้น เดี๋ยว เฮ้ยก็ โอเคนะก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ เอาเลย ทำไมเหมือนเป็นซอมบี้ทั้งคันรถเลย โดยเฉพาะไอ้ปูนร้องอะไรของมันวะ
นั่นไง
โซล่าหัวร้อนเลยวะ อะไรของโซล่า
เขาเรียกว่าเพิ่มสีสัน เนี่ยเวลาเราร้องเนี่ยเราจะ
มาเล่นเนี่ย
ถ้าตอนขำก็จะ
น่ากลัวมาก
และ
เหมือนเราอยู่อะไรงงงมึนๆอยู่เลยมิติพิศวงอะไรเงี้ย
คนข้างๆบอก พูดเหมือนว่างเลย
โอ้ จริงๆแล้วแม่งเวียนหัวขึ้นไส้จะอ้วก
หมุนติ้วเลย พี่เกด้านขวาอันยองอันยอง อันยองอันยองอันยอง
ยังเลย
เอา
สวัสดีค่ะ
เอาเข้าไปแล้ว
เรื่องอะไรเนี่ย
อันยองอันยอง
ยองอันยอง
mini heart นะอันยอง
และดูแล้วสนุกมาก นี่คนข้างล่างเนี่ยเดี๋ยว้คือคนตอนนี้คนข้างล่างมองเราแบบยิ้มแบบเป็นอะไรกันเนี่ย
เย
การแบบนี้ไม่เก็บมาก็ยาบ้า
ต้องถามว่าเสพหรือขาย
คนข้างล่างเขาแบบ
ทั้งเสพทั้งขายทั้งเสพทั้งขาย
Every day
แม่งเวียนหัวเลย
คนข้างล่างมองเราแบบ
เนี่ย
อาการยังค้างอยู่
เสียงแบบโอ๊ยเสียงแย่แล้วล่ะเสียงแย่แล้ว
หมดแล้ว
อาการเดิมยังค้างอยู่
มันไม่เร็ว
เจริญ
โอเคเริ่มหยุดแล้วค่ะน่าจะจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
โอเคค่ะนั้นเราไปต่อที่เรื่องต่อไปกันเลยเย้ พี่เกดไม่พร้อมเลยนะพี่เกดไม่พร้อมจริงไม่พร้อมตัวเปียกมากแต่ละคนนี่ดูโชคชุ่มมากโชคทำโชคโชนโชคกันมากกิ๊บไม่แน่ใจว่าจะถ่ายตอนที่เล่นได้ไหมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะถ้าไม่ได้เห็นก็แสดงว่าเปียกไม่ต้องเอามาถ่ายนะคะ
ไม่พอ
มีกันน้ำเปล่า
ไม่ได้กัน
ไม่มีการเก็บไปเลยแล้วใช้กล้องโทรศัพท์
โอเค ขออนุญาตเก็บกล้องนะคะขออนุญาตเก็บกล้องนะคะไปแล้วนะคะเย้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวมันเสียนะคะ
ฝั่งนู้นน่าจะเปียกกว่าฝั่งนี้เว้ย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะ พี่กิฟต์กับชาวแก๊งนะก็นั่งเล่นกันเสร็จแล้วนี่ให้ดู ย่อยเลยดูสภาพแต่ละคนนะคะ สภาพแต่ละคนนะคะ คุณครูเราดูจะโอเคสุดแล้วหรือเปล่าเจ๊น่าจะโอเคสุดแล้วคุณครูเสื้อกันฝนนะคะ ดูสภาพแต่ละคนนะคะ
ฝั่งนู้นน่ะพนักงานเขาบอกนะคะว่าฝั่งนู้นน่ะจะเปียกมาก
จริงเหรอ
แต่ฝั่งเนี้ยจะไม่เปียกเท่าไหร่เขาบอกเมียไม่ข่าว
เขาบอกเหรอ
แล้วใส่เสื้อกัน
มาค่ะ แกก็เลยรีบมานั่งกันก่อนเลยค่ะ
แล้วคนใส่เสื้อกันฝนนั่งอยู่นั่น
เกลียด นั่งอยู่นั่งทำไม แกนี่ฝั่งโคตรโหดร้ายคือพี่เกเขารู้อยู่แล้วนะฝั่งนู้นจะไม่ค่อยเปียกฝั่งนี้กระแทกน้ำรัวๆนะคะ โอเคได้เวลาขึ้นแล้ว
แล้วไงกับชุดนี้
สบาย
สบายน้องไม้ปะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะพี่กิฟก็อยู่ที่หน้าโกคานั่นเองนะคะ เราจะให้กิฟมีอะไรแต่ดีๆจะให้ดูค่ะ เขาไปแอบนั่งอะไรกันอยู่สองคนก็ไม่รู้ค่ะ คู่นี้มี something นะเนี่ย ดูดิแอบนั่งกันอยู่สองคนนะคะ มูมิงฟุ้งฟิงกระต่ายตื่นตูมค่ะ มีกระต่ายกับแรคคูนน้อยอะมีกระต่ายน้อยกับแรคคูนน้อยโน่ใช่เป็นคู่จิ้นที่แบบว่าน่าสนใจอีกคู่นึงนะคะ ช่วงนี้เขาก็ตัวติดกันนะคะ ก็ดูเหมาะสมกันดีนะคะ ดูดิคนนึงก็แบบว่ากลมๆน่ารัก เป็นกระต่ายกลมๆน้อยๆนะ อีกคนนึงก็เป็นแรคคูนมูมิงนะคะ ใช่ไหมพี่โนบค่ะ แต่ว่าบรรยากาศจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีถังขยะอยู่ข้างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นไอน้ำที่ปล่อยออกมานะคะ แล้วสองคนเขาก็เหมือนกระต่ายตื่นตูมเหมือนสัตว์น้อยตื่นตูมนะหันไปมองเหมือนมีพยานอันตรายอยู่ข้างหลังนะคะก็หันไปดูโอ้อะไรนะน้องไม้ข้างหลังเขาคิดอะไรกันอ่ะมันหนูก็ไม่รู้สิคะพี่นิวค่ะ แล้วก็หันมาอุ้ยเขามองเขาถ่ายอะไรเราก็ไม่รู้นะคะเนี่ยดูดิเขาถ่ายอะไรล่ะค่ะนั่นสิไปดีกว่าเดี๋ยวโดนแบล็กเมย์นะน้องไม้เดี๋ยวผมไปดูให้นะ เนี่ยรู้ไหมนะทิ้งอยู่คนเดียวนะคะ ทำอะไรถ่ายอะไรกันถ่ายอะไรกันฮะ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  ตอนนี้นะคะพี่กิฟกำลังจะเดินเข้าตู้เย็นแล้วค่ะตู้เย็น ช่องฟิตเลยค่ะเมืองหิมะนั่นเองนะคะของ Dream World เย้ มันดูหนาวเสแสร้งมากค่ะถ้าถามว่าเทียบกับที่เกาหลีนะคิดว่ามันยังสู้ไม่ค่อยได้ ถ้าเทียบกับความเย็นที่เกาหลีคิดว่ายังสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ค่ะอันนั้นมันเย็นธรรมชาติแล้วมันแบบ มาที่นี่มันดูแบบเสแสร้ง อะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร เดี๋ยว แล้วแนวนี้เลยนะ
แน่นอนแล้วมันกันได้ไม่ได้
เย็นตูดไปเนี่ย
เย็นข้างหลังอะ
ตูดเย็นตูดเย็นก็คือตูดเปียกกันด้วยนะเพิ่งไปเล่น นี่คุณครูกำลังตุยตูดกวางอ่ะคุณครูกำลังตุยตูดกวาง
ปาก
กวางเรนเดีย
ตูดมันอยู่นี่มันไปตุ๋ยด้านข้าง
ตูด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 
ดูค่ะดู
เป็นการตุ๋ยที่ดีมาก
นี่คือคู่เกย์สองคนนะพอละแอคเอ็กคูนะ เฮ้ย พี่นกขี่กวาง แล้วเดี๋ยวพนักงานก็เดินมาขึ้นไม่ได้นะครับ ดีลองมุดไปในนั้นดิ แต่ระวังหน่อยนะ มุดไปในนั้นอ่ะ อุ่นอุ่นลื่นนะระวังลื่น โอ้ อุ่นนะอุ่นนะ อุ่นนะ
มันไม่อุ่นเลย
อุ่นนะอุ่น
ขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
คืออากาศมันไม่เข้ามา
แต่ไม่ขึ้น
นี่ คนเอสกิโมถึงได้แบบสร้างโดมแบบนี้นั่นเองนะคะเพื่อให้มีความอุ่นโหทำไมมือเย็นอย่างเงี้ย
อุปกรณ์หลังมันเองครับ
ระวังระวัง
ผมมีคนชะลอไว้ด้วยอ่ะ
ทำไมตอนนั้นละกองกันเลย
เมื่อกี้นี้มีคนมากัด
เป็นไงครับสภาพรอบนี้ดีขึ้นไหม
เย็นมือยิ่งกว่าเดิม
เจ็บเท้า
โอ้ my god
เดี๋ยวคุณกิฟต์
โหเดี๋ยวเล่น
โอ้เลน ยัง
ขอยืมเสื้อหน่อยนะ
เลนอาการฝ้ายังติดอยู่
ตอนนี้นะคะ คุณครูเขากำลังขี้อยู่ค่ะ เอาใหม่ใหม่โอ๊ยโอ๊ยตอนนี้นะคะเดี๋ยว ตอนนี้นะคะคุณครูเขากำลังขี้อยู่
ไม่ทันแล้ว
เขากำลังขี้อยู่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอะไรวะรีบขี้ทำไมวะเรากำลังจะเข้าไปถ่ายรูปตอนขี้เลยโอ้โหแล้วดูจอนะคือเราเพิ่งออกมาจากบ้านเมืองหิมะนะคะ ก็เลยเป็นฝ้าแบบนี้เองค่ะ
เหลือ
ละ
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เป็นไงคุณครูอร่อยไหมคะคุณครูอร่อยไหม
รสชาติเหมือนไก่มั้ง
รสชาติเหมือนไก่ ขี้ของคุณครูรสชาติเหมือนไก่ โอ้โห ไป ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในอะไรนะเอเลี่ยนอะไรนะ
เอเลี่ยนเฉยๆเลย
ชื่อเครื่องเล่นว่าเอเลี่ยนนั่นเองนะคะ เอเลี่ยนจาก
ในหนังเลย
ที่เราดูเหรอที่มี
ใช่ที่มันมี Predator ไปปะทะด้วยไอ้ตัวนั้นนั่นแหละ
ชอบ ที่พวกเราเป็นอาเบะม่วง
นี่
เราเป็นอาโอนี้
เพลงขึ้นเลย
บริษัท
อันนี้เหมือนมาก อันนี้เหมือนสุดไหนครูทำหน้าดิ
มันต้อง
ไม่เหมือนสุดเลย
ต้องอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ตาโตข้างนึงแล้วก็ตาเหลือก
เหมือนว่า
เฮ้ยไม่ใช่เลยครู
ตุยกันไหมจ๋าเรามาตุยกันไหม
น่าเกลียด
บริษัทเอเลี่ยนชื่ออะไรนะ
เอเลี่ยนคอมพเนชั่น
อินดัสทรี
ARC เหรอ
อาร์ค
อาร์ค
รีเสิร์ช
แล้วถ่ายกันเอง
นี่คือการล่าเอเลี่ยนเราซึ่งงงกับสถานการณ์ตอนนี้มาก
ตอนนี้
โชว์
ทุกอย่างนิ่ง
ถ้าทางเน็ตจะกากนะครับ โหลดไม่ขึ้น ใครแอบใช้เน็ตอ้าว
จริงๆเหรอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีวิจัยเอเลี่ยน จากภาพข่าวเมื่อเร็วๆนี้ ทุกท่านคงทราบแล้วว่ามีอุกกาบาตรูปทรงประหลาดได้พุ่งตรงมายังโลกสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก
หล่นขนาดนี้โลกแตกแล้วแหละ
เดี๋ยวนะตะกี้ลงที่ไทยมาที่ไทยจะลง เอ๊ะผ่านไทยแต่ลงที่อื่น
ซึ่งขณะนี้อุกกาบาตทั้งหมดได้ถูกเคลื่อนย้ายมายังสถานีวิจัยแห่งนี้เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่กำลังจะปรากฏต่อสายตาทุกท่านในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้ ถือเป็นผลงานวิจัยชิ้นสำคัญที่สุด เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนอกพิภพ
ใช่ฮะสิ่งมีชีวิตนอกพิภพนะนับว่าเหตุ
ไม่ใช่อุกกาบาตธรรมดา แต่มันคือไข่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งมีกระบวนการการเจริญเติบโตที่เร็วมาก และเมื่อมันเจริญพันธุ์ถึงที่สุด มันจะเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับมนุษย์ แต่ทุกท่านไม่ต้องตกใจนะครับ สถานีวิจัยของเรามีระบบรักษาความปลอดภัยชั้นยอด ในกรณีที่เจ้าเอเลี่ยนร้ายเกิดบ้าคลั่งเราก็มีอาวุธพิเศษที่คิดค้นขึ้นโดยเฉพาะ เพื่อใช้ควบคุมไม่ให้มันออกมาอาละวาดหรือทำร้ายใครๆได้ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญเข้าด้านในได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
ออกไปแล้วก่อนได้เหรอ
ไม่ เดี๋ยวมันจะเปิดเอง
ไม่น่าใช่นะ อาจจะต้องกดเอง อ้าว
มีคนรู้ว่าตรงไหนนั่งก่อนแล้ว
ยินดีต้อนรับ
ยังเห็นอยู่เนี่ย เหมือนแสงวิ่งวับ
ดีไซน์เหมือนไหม
เออเหมือน
หน้าเลย หน้าเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ หมดเวลาสนุกแล้วสินะคะ ออกมาจาก Dream World แล้วจบแล้วค่ะ หมดเวลาสนุกแล้วสิหมดเวลาสนุกแล้วสิก็ สนุกสนานมาก หมดเวลาสนุกแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีติดตามชมคราวหน้าเราจะไปเที่ยวไหนอาจจะไปสวนสยามกันทั้งแก๊งก็ได้
สวนสยามเลยเหรอ
แต่เราไม่ไปว่ายน้ำนะ ไม่ไปว่ายน้ำเหรอแพ้คลอรีน
คอลีนจะ
โอเคค่ะ ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ที่สุดมือกิฟแล้วเนี่ยเราเห็นนะคะเนี้ย จะมองกล้องไหนดีอะ เย้บ๊ายบาย
นี่ไงมองสองกล้องพร้อมกันมันก็แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และติดตามต่อด้วยค่ะ ชอบก็หยิบกดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ